Salmon Podcast มันสดอร่อย
ลอง Learn ดู ถ้าไม่เลิร์นแอนด์ดู จะรู้ได้ยังไง กับผม Toffy Bradshaw สวัสดีครับ กลับมาเจอกับลอง Learn ดู ถ้าไม่เลิร์นแอนด์ดู จะรู้ได้ยังไงกับ Toffy Bradshaw นะครับ EP นี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องอะไรนะครับ เนื่องจากว่า อยู่ในช่วงของวันวาเลนไทน์นะครับวันแห่งความรักนะ ทุกคนก็จะแบบ พูดถึงเรื่องความรักอะไรกันต่างๆนานาวันนี้เราก็เลยอยากมาคุยกันเรื่องความโสดครับผม แต่ว่าในความโสดในที่นี้คือทักษะการรับมือกับความเหงาเมื่อเราโสดนี่เชื่อว่าหลายๆคนตอนนี้นะครับ เห็นอยู่ในช่วงวันวาเลนไทน์เนาะคนจะเริ่มรู้สึกแบบ เฮ้ย ฉันไม่มีแฟนกับเขาอ่ะ ฉันเหงามากเลยฉันจะผ่านวันวาเลนไทน์นี้ไปได้ยังไงขอข้ามไปวันที่15กุมภาพันธ์เลยได้ไหมหรืออะไรเงี้ยคือแบบ ความรู้สึกความเหงาเนี่ยมันมีอยู่ในหัวจิตหัวใจของเรากันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยชวนแขกรับเชิญมาคนหนึ่งครับซึ่งจะบอกว่าทั้งชีวิตของเขาเนี่ยโสดมาตลอดเพราะฉะนั้นเขาคือผู้ที่รู้ดีที่สุดว่าการที่จะรับมือกับความเหงาเมื่อเราเป็นโสดเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างขอต้อนรับคุณพีทครับผม
สวัสดีค่ะพี่ทอฟฟี่เมื่อกี้
คุณ
โปรใหญ่เหมือนกันนะ
โปรใหญ่มากยิงพลุมาก
<laughs> ครับ
นะฮะในฐานะที่โสดมาทั้งชีวิตแล้ว
ครับ
ต้องเล่าให้คุณพีทเล่าแนะนำตัวนิดนึงในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านความโสดตลอดชีวิต
ได้ครับ น่าจะเป็นเรื่องที่คนไม่อยากเชี่ยวชาญพี่ท็อป
อ๋อ
<laughs> ครับก็พีทนะครับ พิชชากรจารุเศรษฐการ จริงๆคนอาจจะงงว่าเอ๊ะพีทไหน <laughs> แต่ว่า พีทเคยเป็นครีเอทีฟอยู่ที่แซลมอนนี่แหละครับแต่ว่าปัจจุบันอาจจะยกย้ายงานไปแล้วไปเป็นครีเอทีฟอยู่ที่ Netflix ประเทศไทยครับ
ได้ดีแล้วได้ดีแล้ว
<laughs> ครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของ
อืม
วาเลนไทน์ที่จะถึงนี้
อืม
คนที่อาจจะยังแบบไม่รู้จะเอาดอกไม้ไปให้ใครเนาะพี่ท็อป
อา
ซึ่งพีทเองก็อย่างที่พี่ท็อปโปรยมาให้ว่า อาจจะยังไม่เคยมีแฟนมาตั้งแต่เกิดเลย
อา
ครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ อาจจะมีผ่านเข้ามาก็คือความรักแหละแต่ในที่นี้มันอาจจะยังไม่ถึงขั้นลงเอยไปถึงขั้นเป็นแฟนพี่ท็อป
อืมอืม
ซึ่งพีทเชื่อว่าคนโสดยุคนี้อาจจะมีความแบบรู้สึกว่ามันเหงาเยอะขึ้นพี่ท็อปจากถึงแม้มันอาจจะมีความแบบว่า ทุกอย่างเข้าถึงง่ายโซเชียลมีเดียหรือว่า
อืม
dating app ก็ได้มันอาจจะมีตัวเลือกเยอะพี่ท็อป
อา อืม
แต่พีทเชื่อว่ามันอาจจะมีคนบางกลุ่มที่อาจจะเป็นทีมพีทก็คือรู้สึกว่าเราอาจจะยังไม่สมหวังในความรักแต่ไม่ใช่เราไม่มีความรักนะ
อืม
ในที่นี้ก็คือคนที่รู้สึกว่าไม่มีความรักไม่ใช่ไม่รักตัวเองด้วยไม่ใช่ไม่รักพ่อแม่ไม่ใช่ไม่รักงานนะเราอาจจะรักหมดทุกอย่างแหละพี่ท็อปแต่แค่
อืม
ไม่มีแฟนสักทีเลยเป็นที่มาของเพลงเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> เลยต้องแบบไปโทษไม่รู้จะโทษอะไรพี่ท็อปเพราะว่าเราอาจจะพยายามอย่างมากที่สุดแล้วก็ได้ครับแต่ว่าอาจจะยัง
อืม
ไม่รู้ว่า คนคนนั้นจะมาเมื่อไหร่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่
อืม
เป็นที่มาของคำว่าเหงาพี่ท็อป
อืม
ครับ
ทำไมแค่คุยแค่นี้แล้วรู้สึกเขินไปด้วยวะ
<laughs>
เออเอ้ยแต่จริงนะเพราะว่าพอ
อืม
โลกมันก็เปลี่ยนไปใช่ไหมทั้งที่เรามองถ้าลองคิดดูอะโอกาสในการเจอคน
อืมครับ อืม ครับ
อื่นๆมันง่ายขึ้น
อืม
เราแบบแค่เข้าไปในโซเชียลมีเดียแล้วก็พบเจอคนมากมายหรือว่าแบบ
ครับ อืม
dating app อะไรต่างๆหรือว่าการที่
อืมอืมครับ
เพื่อนของเราหรือตัวเราเองก็มีวงสังคมที่มันกว้างมากขึ้นนั่นแหละมันน่าจะทำให้เราได้เจอคนเต็มไปหมดเลยแต่เหมือนอย่างที่พีทบอกเหมือนกันนะพี่ก็ลองมานึกดูแบบ สมมุติว่าถ้าคิดเป็นแบบ dating app นะ
อืม
เฮ้ย คนปัดขวา100คน
อืม
คนที่ กลับมาคุยกับเราคนที่ match กับเรา
อืมอืม ครับ
คนที่ match กับเราอาจจะแบบสมมติปัดไป100 มีคน
ครับ
match กับเรา80โอ้นี่ก็ฮอตมากนะ
อืม <laughs> อืม
80นี้
ครับ
คุยได้มากพอจนถึงขั้นที่จะออกไปเจอกันอะไรต่างๆสานสัมพันธ์ได้ต่อมันก็จะน้อยๆๆๆๆลง
อืม อืมอืมครับ อืม น้อยลงมาเรื่อยๆครับ
แล้วสุดท้ายแบบใน100คนแล้วมันเกิดแบบอ้าว
อืม อืม
ไม่มีว่ะ
ครับอืมๆๆๆๆ
พยายามแล้วแต่มันไม่ใช่ใน 100มันก็เลยยิ่งเกิดความรู้สึกแบบ
อืม
เหงาใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกเนาะเพราะเหมือนกับได้ลองแล้วอะแล้วลองในน่านน้ำที่แบบ
อืมใช่ๆครับ
กว้างใหญ่ไพศาลแล้วด้วย
ลิสต์มาทำหมดแล้วติ๊กหมดแล้ว <chuckles> ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เข้าใจประเด็นของพีทเลยว่าแบบเฮ้ยความเหงาในยุคนี้
ครับ
มันก็ใหญ่ขึ้นด้วยเหมือนกัน
อืมอืมอืมแล้วพี่รู้สึกว่า เป็นโอกาสดีที่มีพื้นที่ได้พูดเรื่องนี้พี่ท็อป
ครับ
พีทเชื่อว่าความรู้สึกอื่นๆที่เกิดขึ้นกับคนเนาะ
อืม
มันอาจจะแสดงออกได้ง่ายกว่าความเหงา ลองนึกง่ายๆก็ได้ครับเวลาเศร้าก็อาจจะร้องไห้เวลามีความรักก็แบบ ใจฟูเนาะแต่ถ้าเหงาแล้วแสดงออกยากมากพี่ท็อปเหงาแล้วต้อง
อา อืม
ทำยังไงดีวะแสดงออกได้ไหมวะว่าเหงา บ่นได้ไหมว่า
อืมๆๆ
อยากมีแฟนหรือว่าบ่นได้ไหมว่าไม่อยากโสดแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
พีทเลยรู้สึกว่าความน่าสนใจของ EP นี้ก็คือ เราอยากจะเป็น EP แรกที่รู้สึกว่าเรามาให้ความสำคัญกับความเหงาดูบ้างว่า
อืม
มันพูดในแง่มุมอะไรได้อีกบ้างพี่ท็อป
อืมซึ่งมันดีนะเพราะว่าจะบอกว่า
อืม
ในขณะที่คือมันก็จะมีด้าน
อืม
เขาเรียกว่าด้านแข็งแกร่งบึกบึนห้าวหาญดุดันของความโสดนึกออกไหมแบบเฮ้ยพอเป็นคนโสดแล้วเรา
อืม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  ครับ อืม
ทำอะไรเองก็ได้เราแข็งแกร่งเรายืนด้วยตัวเองอันนั้นก็มีด้านนั้นแต่มันในขณะเดียวกันเราก็ต้องยอมรับว่ามันมีด้านที่มันเปราะบางด้านอ่อนไหวด้านยวบยาบด้าน
ครับ อืม ครับ อืมอืม อืม อืม ครับ
แบบนี้เหมือนกันด้านความเหงาความเศร้าที่มันมาพร้อมกับความโสดซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นมนุษย์มากๆเลย
อืม อืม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  ครับอืม
ในฐานะที่โสดมา ตลอดชีวิต
ครับ
ได้รับเกียรตินี้
<laughs>
แล้ว ที่ผ่านมาก็ไม่ใช่ว่าแบบตั้งใจจะโสดด้วยนึกออกไหม
ครับอืมอืมอืม
คือแบบ โดยอะไรโดยจังหวะชีวิต
ครับ
ไปเดทแล้วอะไรต่างๆในมุมนึงก็เท่ากับว่าพีทก็เคยเจอความผิดหวังอยู่หลายครั้ง
อืม อืมครับ ครับ
พีทดีลกับความรู้สึกผิดหวังอย่างเงี้ยยังไงบ้างแบบเดทก็ไม่ใช่เดทก็ไม่ใช่อย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม น่าสนใจมากพี่ท็อป
อืม
เมื่อสักครู่มีคำหนึ่งหลุดมาน่าสนใจคือคำว่าตั้งใจ
อืม
พีทอะมีความเชื่ออย่างหนึ่งแล้วกันว่า ความที่เราพยายามในเรื่องอื่นๆน่ะ
อืม
ถ้าเราตั้งใจเรื่องอะไรมันมักจะ ไขว่คว้ามาได้แต่พอเป็นเรื่องความรักอะครับพี่ว่ามันพยายามยากมาก
อืม อืม
ถ้าอยากสุขภาพดีแล้วก็ออกกำลังอยากเติบโตในหน้าที่การงานเราก็ขยันเว้ย
อืม
แต่ถ้าอยากมีแฟนต้องทำอะไรวะมันอาจจะแบบเป็นเรื่องที่พยายามคนเดียวไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่ที่พี่ท็อปถามว่าเรารับมือกับความผิดหวังในความรักยังไงได้บ้างหรือ
เออ
ความเหงาเนี่ยเรารับมือยังไงสิ่งแรกที่พีทว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่แชร์กับคนที่เคยเป็นความรู้สึกเดียวกันกับพีทก็คือพีทอยากจะเชียร์ให้เรารู้สึกเศร้าไปเลยผิดหวังไปเลยแต่มันคือการเศร้าแบบที่เราซื่อสัตย์กับตัวเอง
อืม อืมๆๆ เฮ้ยอันนี้ดีการซื่อสัตย์กับความรู้สึกกับตัวเองอืม
ไม่ได้หมายความว่า ไม่ได้หมายความว่าเศร้าเพื่อจะแบบไปสุดไปดิ่งสุดด้วยนะแต่มันคือการ
อืมๆๆๆ
รับรู้นะว่าตอนนั้นอ๋ออกหักอยู่หรือเอ้ยเศร้าก็พูดออกมาว่าเหงาพูดได้เลย พี่รู้สึกว่าเมื่อหลายๆปีที่ผ่านมาพีทยังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้เว้ยว่าเหงาแล้วต้องยอมรับไหมว่าเหงา
อื
แล้วโพสต์ลง
ม
IG ได้ปะวะว่าเหงา มันเลยเป็นที่มาแหละครับว่า
เออๆๆ
จุดหนึ่งที่ทำให้พีทปลดล็อกได้ก็คือเหงาก็ยอมรับตัวเองไปเลยว่าเหงา และก็แสดงออกมาได้นะว่าเหงาหรือ เราสามารถแสดงออกมาได้ว่าเราโสด <laughs> คนอาจจะรู้สึกว่าทำไมต้อง
อืม
present ตัวเองขนาดนั้นหรือว่าทำไมต้องอยากมีแฟนขนาดนั้น แต่ไอความรู้สึกเหล่านี้แหละหรือคำพูดอย่างเช่นระวังขึ้นคาน โตไปต้องโดดเดี่ยวหรือเปล่า
อืมๆ
ไม่เจอคนที่ใช่สักทีอะไรครับมันอาจจะกรอบเราจนเรารู้สึกว่าพูดได้ปะวะว่าเหงาไปรวมญาติพูดได้ปะวะว่ายังไม่มีแฟนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
มันอาจจะเป็นจุดเล็กๆนิดเดียวเลยพี่ท็อปที่เป็นข้อคิดแล้วกันว่าเหงาพูดได้
เออๆๆๆ เฮ้ยอันนี้ดีนะ
ครับ
เออคือ ความคนโสดก็มีความเหงาแหละเออแต่ว่าถ้าเกิดแบบ
ครับ
เก็บมาแล้วก็ทำให้รู้สึกตัวเองแย่รู้สึกว่าแบบจากจุดสถานะที่เป็นความโสดที่มันเป็น
ถูกต้อง ครับ ครับ
fact อยู่แล้วมันเริ่มลามไปสู่ว่าแบบเฮ้ยเราไม่มีคุณค่าหรือเปล่าเราไม่มีคนรักหรือเปล่าเราดีพอที่จะมีชีวิตอยู่ต่ออะไรต่างๆนานามันก็จะเริ่มลามไปหมดกลายเป็นโดมิโนหมด
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราได้เริ่มเปิดเผยความเปราะบางความอ่อนไหวของเรามาว่าแบบ
ครับ
เฮ้ยไม่โอเคว่ะเหงาว่ะเออกับคนที่เราไว้ใจได้บ้างอะไรเงี้ยเออมันก็อาจจะทำให้มันช่วยตัดตอนจากความรู้สึกที่ว่าแบบเดี๋ยวมันจะมีความรู้สึกอื่นๆตามมาแหละเออแต่ว่า
ครับ ถูกต้องถูกต้อง
อันเนี้ยเปิดเผยก่อนดับได้ก่อน
step แรกก่อน
เออโอเคก็เปิดเผยอืม
ซึ่งพีว่ามันเป็นเรื่องที่พีทลองมาแล้ว
เออ
learn มาแล้วด้วยนะว่า
เออเป็นไงมั่ง
เหงาก็แสดงออกมาน่าจะ healthy กว่าหรือ สุขภาพจิตดีกว่าเก็บไว้พี่ท็อป
อืม
เพราะถ้าเรารู้สึกว่าเริ่มเหงาเมื่อไหร่ความรู้สึกมากมายจะตามมาเยอะมาก
อืม
เหงาแล้ว น้อยใจปะวะ
อา
เหงาแล้วหึงเพื่อนปะวะหรือ
เป็นไงอะเหงาแล้วหึงเพื่อน <chuckles>
เหงาแล้วแบบเพื่อนไม่อยู่กับเราเราก็จะแบบหึงละมีความแบบมีความ
อ๋อเพื่อน อ๋อพอมีแฟนแล้วก็แบบลืมเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ feel นั้น เพราะฉะนั้น ข้อคิดแรกอาจจะมาจากการที่ต้องยอมรับตัวเองก่อนว่าเหงา
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจ
อืม
แล้วพี่รู้สึกว่าคำถามที่พี่ตั้มยิงมาให้แล้วกันว่าสิ่งที่คนยุคนี้มันต้อง รับมือกับความโสดใน 2023 มันยากขึ้นไหม
อืม
พี่รู้สึกว่ามันยากขึ้นแล้วก็เสริมที่พี่ท็อปบอกว่า ถึงแม้โอกาสเราง่ายขึ้นก็จริงแต่มันยากขึ้นเพราะว่าเราเลือกเยอะขึ้นเนาะ
อาจริงอืม
ครับ ไอ้คำว่า
ซึ่งควรจะต้องเลือกนะ
ก็ใช่ก็จริงไม่ใช่
<chuckles> ควรต้องเลือกนะไม่ใช่ว่าใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
คลำๆเอาแล้วก็เออได้ๆๆอย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่เหรอ
<laughs> พี่เลยรู้สึกว่า
<chuckles>
ประโยคที่เราถูก
อืม
ได้ยินมาบ่อยๆคือก็เนี่ยเรื่องมากไม่งั้นเนี่ยก็เหงาก็เพราะเรื่องเยอะไงอะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าเหงาไม่ได้เท่ากับใครก็ได้พี่ท็อป
ก็ถ้าเรื่องน้อยก็ชีวิตก็บรรลัยเปล่าวะ
<laughs>
<chuckles>
ก็จะแบบอะไรก็ได้ไปเลยเนาะ
อืม
พี่ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งสำคัญคือ ความเหงามันอาจจะนำไปสู่อะไรหลายๆอย่างพี่ท็อป รวมไปถึง
อืมๆๆ
นำไปสู่การตัดสินใจอะไรบางอย่างเช่นอย่างพีทตัดสินใจเลี้ยงหมาพี่ท็อป ด้วยความที่เรารู้สึกว่าโอเคในอนาคตหรือว่าในเร็วๆนี้ยอมรับตัวเองนะว่าอาจจะยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกับใคร
อ๋อ อืมๆ
เลี้ยงหมาดีกว่าจะได้รู้สึกว่ามีคนให้เอาใจไปใส่ไปเอาใจใส่น้องหมาแทน
อ๋อโอเค
เราจะได้รู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยยังมีคนให้เรา take care หรือยังมีคนที่เขา take care เรานะน้องหมาก็ยังรู้สึกว่า
หมาต้องการเรา
ช่วยให้ ใช่ยังรู้สึกใช่
อืม
แล้วก็สิ่งที่พีชจะแชร์เพิ่มก็คือ พีชเคยมีประสบการณ์ที่รู้สึกว่าเหงาจนรู้สึกว่าเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า
อืม
แต่ในที่นี้พีชไม่อยากให้พูดให้รู้สึกมัน dark นะพี่ท็อปแต่พีชรู้สึกว่ามันเป็นข้อคิดที่เป็น
อือๆๆ
learn ที่พีชไปทำมาแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจก็คือพีชเคยเหงาจนกระทั่งรู้สึกว่าต้องไปหาหมอแล้วอะเพราะว่า
อืม
อยากรู้ว่าตัวเองเป็นอะไรแต่ปรากฏว่าพีชไปหามาทั้งจิตแพทย์แล้วก็นักจิตบำบัดเลยครับ
อืมๆๆ
ไม่เป็นอะไรเลย
เออๆๆๆๆ
<laughs> มันอาจจะเป็นที่มาของ EP นี้ก็ได้พี่ท็อปพี่รู้สึกว่าบางทีความเหงามันอาจจะยังไม่ได้มีคนมาสแตมว่าต้องทำยังไง เพราะฉะนั้นตอนที่พีชไปหาคุณหมอหรือว่านักจิตบำบัดอ่ะเขาก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยพีชยังใช้ชีวิตได้ดี ตอบฉะฉานอย่างนี้เลยคุยสนุกแล้วก็ทำงานได้ดีแต่
อืม
part ที่เราเหงาอ่ะมันยังไม่ได้เด่นชัดมากซะจน ต้องไปรักษา
อืม
แต่ถามว่ามันใหญ่ไหมสำหรับคนเหงาพี่ว่าใหญ่นะ มันก็เลยเป็นที่มาที่รู้สึกว่าโอเคเลี้ยงหมาละกัน
อืมโอเคเมื่อกี้ฟังมีดูมีตั้งแต่แบบเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองเนาะแล้วก็อันที่สองคือเปลี่ยนโฟกัสเออจากแบบโฟกัสที่เหมือนกับว่าเราอะต้องมีใครสักคนเนี่ยอาจจะเป็น
ครับ ครับ น่าสนใจ
ใครบางตัวก็ได้ <laughs> นึกออกเปล่า
<laughs> ใครสักตัว
ใครสักตัวหนึ่งก็ได้มีโฟกัสอื่นๆเป็นสิ่งที่เรารัก
น่าสนใจ ครับ
เออแล้วก็สิ่งนั้นเนี่ยอาจจะให้ความรักเรากลับมาแทนก็ได้
ถูกต้องครับ
มีอีกอันหนึ่งใช่ไหมอีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันไม่โอเคจริงๆ
ครับ
ควรจะต้องได้รับการปรึกษา อืม
หรือในที่นี้บอกเพื่อนก็ยังดีอาจจะไม่ต้องถึงขั้นปรึกษาคุณหมอก็ได้ครับ
อา อืมๆๆ
พี่รู้สึกว่า พอยที่จะพูดหรือว่าข้อคิดที่จะพูดในวันนี้ก็คือถ้าเหงาคนเดียวมันจะเหงาขึ้นพี่ท็อป
อาเอออืมๆ
แล้วบางทีความเหงามันอาจจะมาในรูปแบบที่คนอยู่เยอะมากแต่ก็ยังเหงาเพราะว่าความเหงาไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนคนเนาะมันอาจจะเหงาอยู่ที่ภายในใจหรือว่า ต่อให้ประสบความสำเร็จก็เหงาได้นะคิดว่า
อาใช่อืม
ข้อที่น่าสนใจคือความเหงามันแทรกได้ในทุกๆความรู้สึกเลย
อืม
ทุกคนเดียวก็เหงาเนาะสุขคนเดียวก็ยังเหงานะพี่ท็อปพี่เลยรู้สึกว่า
อืม
ข้อที่น่าสนใจแม่งคือแบบรับมือไงดีวะถ้าเกิด ความรู้สึกบางอย่างมันมีความเหงามันแทรกมาด้วยครับ
อืมเหมือนแบบความเหงานำไปสู่ความรู้สึกอื่นๆด้วยถูกไหมอืมอะ
อืม อืมอืม
ทีนี้ มันมีวิธีอื่นอะไรอีกบ้างที่แบบเอาไว้จัดการกับ
ครับ อืมอืม
ความเหงาโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ <chuckles> ทุกคนดู
<chuckles> เทศกาลแห่งความรัก
อยู่ๆเอออยู่ๆทุกคนก็รักกันมากขึ้นมาเสียตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
<chuckles>
อืม พี่จะกลับไปที่น้องหมาแล้วกัน
อา
พี่รู้สึกว่าอ่ะต่อให้ทุกคนจะแสดงออกซึ่งความรักเราอาจจะมีคอนเทนต์วาเลนไทน์กับน้องหมาก็ได้นะ
อืม
<chuckles> เพื่อเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่า เอ้ยเรายัง happy กับความรู้สึกนี้อยู่
อืม อ
ถ้าเป็นืพีทเวอร์ชั่นเมื่อก่อนละกันพีทอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยแบบ
ม
รู้สึกวันนี้เป็นวันที่ไม่ใช่วันของฉันเนาะ
ขอตื่นมาแล้วเป็นวันที่15 กุมภาเลยได้ไหมเนี่ย <chuckles>
<chuckles> เราอาจจะเคยรู้สึกแบบนั้นหรืออาจจะมีคนกำลังรู้สึกแบบนั้นอยู่
อ
แต่พีทรู้สึกว่าพีทในปีนี้แล้วกันสมมติกุมภาจะมาถึงนี้แล้วเนาะพีทรู้สึกว่าเอ้ยเราอยู่เย็นเป็นโสดแล้วอะมีความรู้สึกว่าโอเคเรา
ืม
ยืนอยู่ได้แม้จะเห็นความรักของคนอื่นๆ
อืม
ถ้าเป็นเราเวอร์ชันก่อนเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยน้อยใจแต่พีรู้สึกว่าปัจจุบันเนี้ยพียินดีกับความรักคนอื่นเว้ย
อืม
มีความเห็นอ่ะอย่างล่าสุดเมื่อสักครู่ไปที่แซลมอนแล้วมีน้องคนนึงกำลังจะไปเดท ดีใจกับน้องเลย <chuckles> มีความรู้สึกว่าโอ๊ยดีจังเลยไปเลยไปเลย
เออๆๆๆ
fitting ชุดหรือยังเตรียมชุดหรือยังเรากลายเป็นว่าเรายินดีนะกับคนมีความรักไม่ได้รู้สึกแตกต่างแล้วพี่ท็อป
อืม เออ
การที่เรารู้สึกว่าไม่มีเหมือนคนอื่นมันอาจจะทำให้ เรา ยิ่งเหงาเว้ยพี่ท็อป
เฮ้ยมุมนี้ดีนะเพราะว่าเมื่อกี้เราบอกว่าวิธีหนึ่งวิธีการจัดการคือลองเปลี่ยนโฟกัสก็คือว่าจากเดิมที่เวลาเห็น
ครับ อืมอืม ครับ อืม
คนที่เขามีแฟน
อืมอืมอืม
แล้วเรามาเปรียบเทียบกับตัวเองแล้วเปรียบเทียบในมุมที่เหมือนกดให้เราแย่ลงว่าแบบ
อืม ครับ
เฮ้ยเราไม่เห็นจะมีคนแบบนี้บ้างเลยเราไม่ดีอะไรต่างๆบลาๆๆๆๆแต่ลองมองอีกมุมหนึ่งเฮ้ยเขากำลังมีความรัก
อืมอืม อืม อืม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 
นั่นคือเราควรจะต้องยินดีกับเขาเราควรชื่นชมเขาถ้าเกิดลองเปลี่ยนโฟกัสนี่เหมือนกันว่าเออ
อืมอืมอืม อืม
เขาก็มีความสุขนี่นาคือเราก็จะกลายเป็นคนที่มีความสุขไปด้วยแทนที่ว่าแบบ
อืม
เขามีความสุขนะแต่กูนี่ทุกข์มากโดยที่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนึกออกเปล่าคือเขาแค่มีแฟนน่ะแล้วเราก็เอาความรู้สึกแบบนั้นมากดทับตัวเราเออมุมนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
อืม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  อืม อืมอืม อืม
อืม
แต่ถามว่ามันง่ายไหมที่จะรู้สึกแบบนั้นพี่ว่ามันก็ต้องผ่านเวลาด้วยนะ
อืม
ผ่านการเรียนรู้บางอย่างผ่านการเติบโตผ่านการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยครับ
อืมอันนี้อยากถามพีทเลยว่า
ครับ
จากเดิมที่รู้สึกแบบโอ๊ยเป็นจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัสมากใน
<chuckles> เป็นฝุ่น
เป็นโสดแล้วตัวเล็กอย่างเงี้ย
อืม
อะไรที่มันทำให้พีทแบบเริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันโอเคว่ะ
อืมอืม
หรือเริ่มรู้สึกสามารถ แข็งแกร่งความทัฟนี้มัน
อืม อืม
เริ่มมันมาได้ยังไงอะ
ช็อตแรกก็คือตัดสินใจเลี้ยงน้องหมาเนาะ
อืม
แต่ช็อตใหญ่ๆช็อตสำคัญคือ ลาออกจากงานว่ะพี่ท็อป น่าสนใจปะ <chuckles> แต่ว่า
อ๋อ <chuckles> เออ
ในที่นี้คือ พี่จะพูดในภาพใหญ่ๆคือคำว่าการเปลี่ยนแปลงเว้ย
อืม
การมีหมาเข้ามาในชีวิตหนึ่งตัว
อืม
การเปลี่ยนไปที่ทำงานใหม่งานใหม่เพื่อนร่วมงานใหม่ พี่มองว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะทำให้เรายิ่งต้องไปโฟกัสกับเรื่องอื่นเยอะขึ้นเว้ย
เฮ้ยนี่ดีเออ
เนาะ การที่เราต้องมีน้องหมาต้องดูแล ต้องเปลี่ยนน้ำต้องเช็ดอึเก็บฉี่อะไรเงี้ยครับเราต้อง ใช้เวลากับเขาเยอะรวมไปถึงปรับตัวกับที่ทำงานใหม่
อืม
การเจอสังคมใหม่ๆเนื้องานใหม่ๆการที่ต้องพัฒนาตัวเองกับองค์กรใหม่
อืม
ในที่นี้พี่รู้สึกว่า ความเหงามันเล็กลงเว้ยตรงที่เรื่องอื่นใหญ่กว่านะถ้าไม่ผ่านโปรใหญ่กว่านะหรือน้องหมาป่วยน่าจะใหญ่กว่า
อ๋อ อา <chuckles> อาๆ อืม
มันเลยทำให้ตอนนี้สัดส่วนชีวิตนะครับมันเริ่มเฉลี่ยเท่าๆกัน จากเมื่อก่อนที่
อืม
ชีวิตค่อนข้างไปเรื่อยๆ
อืม
อยู่ในความแบบโอเคใช้ชีวิตแบบ safe zone
อืม
มันเลยทำให้ความเหงามันใหญ่กว่าชาวบ้านเขาพี่ท็อป
อืมอือๆๆ
แต่การเปลี่ยนแปลงพี่เชื่อว่ามันจะทำให้ คนอื่นๆรู้สึกว่าเราจะต้องใช้ความตั้งใจกับเรื่องอื่นในชั่วขณะหนึ่งพี่ท็อป
อืมๆๆเฮ้ยมุมนี้ก็ดีก็เพราะว่าการเปลี่ยนโฟกัสมันคือการพาตัวเองออกไปจากความรู้สึกเดิมๆที่แบบ
ครับ อืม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 
โฟกัสอยู่แต่กับว่าแบบโสดแล้วไม่ดีโสดแล้วเหงาโสดแล้วอะไรต่างๆนานาฉันไม่มีคุณค่ามีโฟกัสอื่น
อืม อืม ครับ อืมอืม
พาตัวเองไปอยู่ในการเปลี่ยนแปลงอื่นๆเช่นอย่างของพีทเลือกการเปลี่ยนแปลงคือมีสมาชิกใหม่เข้ามามีน้องหมาเข้ามา
อืมอืม อืม ครับ
หรือว่าอยู่ในจังหวะที่เปลี่ยนงานพอดี
อืม อืม
ซึ่งนี่ไม่ได้แปลว่า จัดการความโสดอ๋อนี่ไงฟังคุณทอฟฟี่มาบอกว่าเนี่ยจัดการความเหงาด้วยการแบบไปเปลี่ยนแปลงโอเคลาออกจากงาน
อืม <chuckles> เล่ากันใหญ่เลย
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
แต่ พาตัวเองออกจากความรู้สึกแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
ไปมีสิ่งแวดล้อมแบบใหม่
ครับ
ไปมีสมาชิกใหม่มีคน
ครับ
เปลี่ยนบริบทในชีวิตของเราก็อาจ
อืมอืมอืม อืม
จะทำให้เราออกไปจากความรู้สึกเหงาเกินไปแบบนี้ได้ซึ่ง
ใช่ ใช่
ความเหงามันยังอยู่แหละแต่มันมี
ใช่อืม
ประสบการณ์อื่นๆมาให้เราแบบเฮ้ยมันไม่ได้มีทั้ง
อืม
100% มีแต่ความเหงานี่นะถูกไหม
ครับ พี่กำลังจะเสริมเลยว่า ออกมาจากมันแปลว่ามันยังอยู่นะตรงนั้นนะแต่แค่มันยังมีความสำคัญบางอย่างมันไล่เลี่ยมาเท่าๆกัน
อาๆๆๆ อืม
สิ่งที่พี่จะชี้ให้เห็นก็คือเรายังเหงาได้อยู่เว้ยแต่เรายังต้องพัฒนาตัวเองในเรื่องอื่นเพิ่มขึ้น
อา อืม
และสิ่งที่พีทรู้สึกว่ามันจะนำมาสู่ความรู้สึกใหม่ๆก็คือ มันอาจจะมีคนคุยมาจากน้องหมาก็ได้ซึ่งพี่ก็มีคนคุยมาจากน้องหมาเว้ยหรือ
เอ อ เออ
การเปลี่ยนงานมันนำไปสู่คนใหม่ๆได้ไหมวะเจอพี่อีกหนึ่งคนที่น่าสนใจที่ทำงานก็ได้ มันเลยเป็นสาเหตุหนึ่ง
มันน่าลาออกแล้วใช่ไหม
ก็ไม่ได้ชี้ให้เห็นขนาดนั้น
เออๆๆ
การเปลี่ยนแปลงของคนอื่นอาจจะเป็นการ ไปเรียนขับรถแบบพีทก็ได้ มีความ
เป็นยังไงเนี่ยอ๋อๆๆ
ไปเรียนขับรถเลยรู้สึกว่าหาอะไรทำแล้วก็
มีกิจกรรมอา
ความเหงา ความเหงายังอยู่พี่ท็อปแต่มันทำให้เราต้องไปตั้งใจสอบใบขับขี่มันทำให้เราต้องไปตั้งใจ บิดพวงมาลัย <chuckles>
เออๆๆ
มันอาจจะเป็นการที่เรายังซื่อสัตย์ในความเหงานะแต่มันคือการขอซื่อสัตย์ในความรู้สึกอื่นด้วยพี่ท็อป
อืมๆๆ เฮ้ยนี่ดีชอบมากเลยเออซื่อสัตย์กับความเหงาแล้วต้องไปซื่อสัตย์กับความรู้สึกอื่นๆด้วยเพราะว่าทั้งชีวิตไม่ได้มีแต่ความเหงา
อืม อืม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  ใช่ ใช่ๆๆเราอาจจะเคยผ่าน
อืม
moment ที่รู้สึกว่าเหงามากเหงาจนแบบความเหงามันตัวใหญ่มากอะครับ
อืม อืมๆ
แล้วก็สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเป็นโสดก็คือมันมีความรู้สึกเศร้าหนึ่งของมนุษย์เหมือนกันนะเว้ยคือความเหงาพี่ท็อป
อืมๆ
เราอาจจะเคยรู้สึกว่าคนอะเศร้าได้จากการผิดหวัง
อืม
เศร้าได้จากการความล้มเหลวอะไรเงี้ย แต่ความเหงาก็นำไปสู่ความเศร้าได้แล้วมันเป็นมิติใหม่ของการทำความรู้จักคนพี่ท็อป
อืม
เมื่อก่อนพีทก็จะรู้สึกว่าพีทหาพวกได้ยากคนอาจจะเหงาน้อยคนไม่ค่อยแสดงออกแต่หลังๆมาเนี่ยพีทเชื่อว่าถ้าพีทถามว่าใครเหงาบ้างมันจะมีคนยกมือเป็นเพื่อนพีทเยอะขึ้น
ทีนี้ตอนต้นเนี่ยเราคุยกันหลายเรื่องเนาะว่าแบบ
อืม
ความรู้สึกว่าโสดมันไม่ดีเนี่ยมันไม่ได้มาจากตัวเราเองทั้งหมดมันมาจากเสียงรอบๆทั้งมี
ครับ อืมอืมๆ อืม
ความคิดของคนอื่นๆมาด้วยมีความปรารถนาดีความห่วงใยของบรรดาญาติผู้ใหญ่ของเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบโสดมันไม่ดีว่ะเอ๊ะเราจัดการกับไอ้ความไอ้เสียงข้างนอกเหล่าเนี้ยยังไงได้บ้าง
อืม <chuckles> อืม อืมอืมๆ อืมสิ่งแรกที่พีทว่า น่าจะสำคัญที่สุดคือเราต้อง สามารถรับมือกับคำถามเหล่านี้ให้ได้ก่อนเว้ย
อา
เราต้องมารู้สึกว่าเขาโจมตีเราขนาดนั้น
เออ
พีทเชื่อว่าบางคนอาจจะถามเฉยๆหมายถึงว่า
อืมๆๆ อืม
มีแฟนหรือยังก็ถามเฉยๆเป็นเหมือนกินข้าวหรือยังก็ได้ แต่การที่เรามีหมวกที่เรารู้สึกว่าเหงาอะมันจะทำให้รู้สึกว่าอุ๊ยถามนี้จี้จุดหรือเปล่า
อาๆๆๆ อ
หรือื
ม
ถามเพื่อจะแบบให้รู้สึกแย่หรือเปล่า สิ่งแรกที่พีทว่าน่าสนใจคือ เราอาจจะต้องมองว่ามันเป็นคำถามธรรมดาก่อน
อืม
ไม่ได้รู้สึกว่ามีแฟนหรือยังเป็นคำถามที่แบบ อุ๊ยจี้จุดปะเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะตอบง่ายขึ้นว่ายังไม่มีก็คือยังไม่มี แบบสบายใจ
อืม
ไม่ได้รู้สึกว่ายังไม่มีแล้วดูแบบด้อยหรือว่ายังไม่มีแล้วผู้ใหญ่จะไม่โอเคหรือเปล่า มันอาจจะเป็น
อืม
ง่ายๆแค่นั้นเลยพี่ท็อปคือ
อืม
เราต้องไม่มองว่าคำถามเหล่านั้นมันทำร้ายเราพี่ท็อป มันอาจจะเป็นมุมมองนั้นแค่นั้นเลยอ่ะ
อืมๆๆ อืม
เหมือนเขาถามว่าแบบ เป็นไงบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ก็ไม่ได้สนับสนุนให้ถามจี้อย่างนี้ทุกบ้านนะอะไรเงี้ยครับ
<chuckles> เออ อืมๆอันนี้น่าสนใจเพราะว่าหนึ่งคือ เราคงห้ามคนมาถามเราอะก็หามก็คงยากอะเออเพราะว่าเขามันมีทั้งแบบถามเฉยๆถามไม่ได้คิดอะไรแล้วถามแบบ
อืมใช่ๆๆ อืม อื มๆๆอืม
อยากรู้อะไรอย่างเงี้ยถูกไหมเออแต่ว่าเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะ
ครับ อืม
response กับเขาเราจะตอบสนองเขาได้อย่างไรบ้างซึ่ง
ใช่ๆๆใช่ครับ ครับ
อีกมุมหนึ่งก็คือว่า มันต้องเริ่มมาตั้งแต่ว่าตัวเราเองอะเออก็ต้องให้คุณค่ากับความโสด
อืมอืม ครับอืมอืม
ว่า มันไม่ได้แย่ไปหมดเลยนะ
ใช่
เราถึงจะตอบมันออกมาด้วยความแบบ
อืม
อ๋อยังไม่มีแฟนครับ
อืม
ได้อย่างหนักแน่นได้อย่างเชื่อมั่นจริงๆว่าแบบ
อืม
มันไม่มีปัญหาเลยนี่หว่า
อืม
ใช่ไหมเออแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันไม่ดีอยู่แล้วเลย
ครับ
ต่อให้เขาถามมาด้วยประโยคปกติหรือมีเจตนาไม่ดีหรืออะไรก็ตามเราจะยิ่งไปขยี้มัน
อืมใช่ อืม
เราจะยิ่งรู้สึกว่า
อืม
สิ่งที่เขาถามไปซึ่งปรากฏว่าเขาถามเสร็จแล้วเขาก็ได้เดินจากเราไปแล้วเขาไม่ได้มานอนคิดอะไรเลยนะ
อืม ใช่ๆอืม
แต่เราก็จะแบบยิ่งขยี้มัน ตีฟูมันให้รู้สึกแย่กว่าเดิมอีก
ใช่ๆๆครับ
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเราเองก็ต้องให้คุณค่าความโสด
อืม อืมๆ
ไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่ดีไปตลอดไปเหมือนกัน
อืมอืม หรือถ้าอย่างเป็นล่าสุดที่ไปที่ทำงานใหม่อะไรเงี้ย
เออ
ถ้าเป็นพีทเมื่อก่อนก็จะรู้สึกว่า ตอบว่าแบบไม่มีแฟนเศร้านะแต่ถ้าเป็นพีทปัจจุบันพีทจะตอบว่ายังไม่มีช่วยหาหน่อย
อืม เออเออๆๆเออ
มันกลายเป็นว่าสนุกแล้วก็รู้สึกว่าเออเราใช้คำถามเหล่านั้นน่ะเป็นโอกาส <chuckles> ในการที่จะบอกว่าอ๋อไม่มีแล้วมีใครไหมล่ะ
<laughs> เออ
เออแนะนำหน่อยอะไรเงี้ยครับก็ดูเป็นสิ่งที่ทำให้เห็น contrast เลยอะว่าแบบ เราถ้ายังเศร้าอยู่หรือมองว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีอะเราก็จะตอบรับอีกแบบนึง
อืม อาอันนี้ดีเหมือนกัน
แต่ถ้าเริ่มเติบโตขึ้นหรือรู้สึกว่ามันใช้เวลาในการรู้สึกว่าเฮ้ยมองมันเป็นโอกาสสิ <chuckles>
<laughs>
มันอาจจะเป็นเรื่องที่สนุกขึ้นหรือ เริ่มอยู่กับความโสดและเหงาได้อย่างดีขึ้นพี่ท็อป
อืม
อืม
อันนี้ดีนะเพราะว่าจริงๆความโสดมันคงมีหลาย definition แหละมันแบบโสดเท่ากับเหงาโสดเท่ากับเศร้าโสดเท่ากับนู่นนี่นะโอ้เต็มไปหมดเลยอะแล้วตัวเราล่ะเราให้นิยามความโสดยังไงบ้าง
อืมใช่ๆๆครับ อืม อืมๆ อืม อืม
ซึ่งจากความหมายทั้งหมดล้านความหมายนั่นแหละแล้วตัวเราอะเราให้ความหมายกับมันว่าอย่างไรมันจะทำให้เราตอบตัวเองได้ตอบโลกได้ตอบคนอื่นได้หมดเลย
ครับ อืม อืม ครับ อืมแล้วเราก็จะมั่นใจว่าเฮ้ยโสดมัน
อืม
โอเคนะ
เออ
อืมไม่ได้รู้สึกว่า โสดแล้วเท่ากับไม่มีแฟนแล้วเราไม่มีความรักหรือเปล่าอืมมันอาจจะเป็น
อืม
step หนึ่งของการเติบโตก็ได้พี่ท็อป
ถ้าดีลกับเรื่องนี้ได้เราก็จะสามารถเติบโตขึ้นได้ด้วยเหมือนกันเนาะอืม
อืม อืมใช่พี่ว่า แล้วมันก็จะโตไปพร้อมกับทัศนคติเรา
อืม
เรามองทัศนคติกับความเหงาว่ายังไง
อืม
มันก็จะสะท้อนแล้วแหละว่าเราโตขึ้นหรือยังอย่างพีทก็จะรู้สึกว่าทัศนคติพีทโตขึ้นจากคนที่เคยเป็นพีทเวอร์ชันเหงานะ
อืม
จากพีทที่เคยรู้สึกว่าความเหงามัน dark ไปหมดอะไรเงี้ยครับมันอาจจะใช้เวลาที่ จนเรารู้สึกแล้วว่าเอ้ยเราโตขึ้นแล้วรับมือกับความเหงาได้ครับ
อืม แสดงว่าทักษะในการรับมือกับความเหงาที่มันพร้อมกับความโสดอะ
อืมๆๆๆ ครับ
มันจะมาพร้อมกับความเจ็บปวดแล้วแหละคือแบบโอ้ทั้งการแบบดีลกับความเหงาความเศร้าอะไรต่างๆใช่ไหมความรู้สึก
อืม อืมอืม ครับ
ตัวเองไม่มีคุณค่าเอยการต้องเจอกับคนการเปรียบเทียบอะไรต่างๆมันมาหมดเลยอะแต่ว่าจุดหนึ่งที่มันทำให้เราเติบโตขึ้นได้ก็คือการ
อืม ครับ อืม
ใช้เวลา
อืม
ค่อยๆเรียนรู้กับมัน
ครับ
เหมือนอย่างที่พีทบอกชอบมากเลยก็คือความเหงาไม่ได้หายไป
<chuckles> มันยังอยู่แหละ
ยังอยู่นั่งข้างๆกูเนี่ย
<chuckles>
<laughs> อยู่ตลอดเวลา
แต่ นั่งอยู่แล้ว enjoy ไปกับมันได้ครับ
ใช่ มีความเหงาเป็นเรื่องธรรมชาติแต่มันแล้วมันยังอยู่ด้วยแต่เราจะอยู่แบบที่รับมืออยู่กับมันได้อยู่เป็นเพื่อนมันกับมันได้
อืมๆๆๆๆๆ อืมน่าสนใจครับ อืม
เราก็จะไม่ได้โสดคนเดียวแล้วเพราะว่าเรามี
เมื่ออือๆ
ความเหงาเป็นเพื่อนเรา
<chuckles> อืมเมื่อก่อนอาจจะกลัวไงถ้ามีความเหงามาแล้วแบบ
เออ
จะผลักไสอะไรเงี้ยครับแต่การที่กอดมันไปเลย
อืม
<chuckles> โสดก็โสดอะไรเงี้ยมันอาจจะช่วยให้เราผสานความรู้สึกนั้นเข้ากับความรู้สึกอื่นได้ง่าย
อืม
เราอาจจะไม่กลัวแบบโกรธก็โกรธไปแต่พอเหงาแล้วแบบเคยผลักมันออกมาก่อนอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ชอบมากเลยขอเป็นคำแบบปิดท้าย <laughs> เลิกผลักไสความเหงาแต่โอบกอดความเหงาแล้วก็ให้ความเหงาเป็นเพื่อนที่ดีของเราได้ด้วยเหมือนกันนี่วันวาเลนไทน์นี้เราจะไม่เหงาแล้วนะครับเพราะว่า
อืม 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 ครับ <laughs>
เรามีความเหงาเป็นเพื่อนแล้ว
อืม
นี่แน่นอน
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพีทมากๆเลยเพราะจะบอกว่าเป็นทักษะการรับมือกับความเหงาเมื่อเราโสดที่แบบทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีทางเว้ย
ครับพี่ท็อป อืม อืมอืมๆ
มันแบบเติบโตได้แล้วก็มันรับมือกับสิ่งนี้ได้
อืม ครับ
นะครับอ่ะทิ้งท้ายอยากให้คุณพีทช่วยทิ้งท้ายถึงความเหงาและความโสด
อืม ครับ
ตอนนี้มีคนเหงา
คอมเมนต์กันใหญ่แล้วล่ะ <laughs>
ก็ <laughs> มีคนเหงาดูอยู่ฟังอยู่มีอะไรจะบอกเขาครับ
ครับอืม อืมพีทก็จะบอกว่าเหงาได้โอเคนะ เรา เคยเหงามาเหมือนกันแล้วก็ความเหงาเราควรจะมองว่ามันคือความรู้สึกหนึ่งแล้วกัน อย่าไปมองว่าความเหงามันอันตรายแล้วเราจะอยู่กับความเหงาได้ง่ายขึ้นครับอืม
ขนลุก
<chuckles>
เขินไปด้วยเลย
ครับอืม
จะไม่ฝากช่องทางการติดตามเผื่อ
โอ๊ยอ้าวเป็น
คนฟังแล้วรู้สึกแบบเอ้ย
EP ที่ทำให้คนมาพูดประสบความสำเร็จหายเหงา
นี่โสดนี่แน่ <laughs> เราจะต้องช่วยเขาด้วย
ครับ ก็จริงๆพีทก็ ใช้ Facebook ส่วนตัวแล้วก็ Instagram นี่แหละในการทำงานด้วยก็แจก IG เหรอพี่ท็อป <laughs> ก็
<laughs> อันนี้แล้วแต่ให้พี่ไปคอมเมนต์เอา
มาเดี๋ยวให้
แล้วกันนะจะเขิน
add ไปในแคปชั่น
เอาได้เลยครับ
ก็ติดตามพีทได้จากเนี่ยแหละเดี๋ยวอาจจะแวะไว้มาในแซลมอนจากงานอื่นๆ
ได้หรือว่าใครที่รู้สึกเหงาเป็นโสดอยู่แล้วแบบรู้สึกยังดีลกับปัญหานี้ไม่ได้แล้วก็เชื่อว่า
เพิ่มเติมได้ อืม
พีทเนี่ยน่าจะเข้าใจคนเหงาเข้าใจความโสดได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น
ครับ อืม ครับ
อย่าลืมแวะมารับกำลังใจจากพีทได้เลยนะครับ
อืม ครับ
สำหรับ EP นี้จะบอกว่า ดีใจมากที่ได้คุยกับพีทเพราะรู้สึกว่าเอ้ยมันทำให้วันวาเลนไทน์ที่เคยรู้สึกว่าความเหงาแล้วมันแย่เนี่ยกลายเป็นวันวาเลนไทน์ที่
ครับ
สว่างขึ้นมาอีกครั้งนะครับ
ครับ อืม
EP ต่อไปนะครับลอง Learn ดูถ้าไม่เลิร์นแอนด์ดูจะรู้ได้ไงกับ Toffy Bradshaw จะมาในทักษะเรื่องอะไรนะครับฝากติดตามทุกวันจันทร์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast ครับผม